กิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่อาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้ปกติดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสหายได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถหายเป็นปลิดทิ้ง จะมาพูดกันในเรื่องของการรักษา แล้วก็แนวทางในการดูแลตัวเองบ้างว่าเราจะทำยังไงเพื่อจัดการกับเรื่องของแพนิคนี้นะครับผม อย่างแรกเลย อย่างที่หมอบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีในสมองที่มันไม่สมดุลนะครับ การรักษาเราก็คือจะมีการปรับสารตัวนี้ให้มันกลับสู่สมดุลนะครับ ผมเพื่อทำให้ระบบประสาทที่ชื่อว่าซิมพาเทติกเนี่ยมันทำงานลดลง ไม่ได้ทำงานเยอะเกินไปนะครับ ก็จะคุมอาการแพนิคได้ หมอก็จะมียาที่คอยช่วยปรับสารตัวนี้ให้มันคงที่สมดุลมากขึ้น แล้วก็จะมียาที่ช่วยคุมอาการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแพนิคขึ้นมานะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างว่าเราจะจัดการกับอาการแพนิคยังไงดีเวลาเกิดอาการขึ้น อย่างแรกเลย เขาเรียกว่าให้รีบดึงสติกลับมา ถ้าเกิดเรายิ่งกลัวยิ่งสนใจอาการมันจะยิ่งเกิดอาการแพนิคมากขึ้น อาจจะเป็นการหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เพื่อผ่อนคลายตัวเอง ตัวอย่างที่สองคือพยายามเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองนะ